บริษัทเดนโซ่รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต รายได้ต่อเดือนสูงสุด สองหมื่นสี่พัน บาท รับจำนวนมากครับ และสวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ขอรบกวนเมตตากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับสมัครงานอีกนะครับ บริษัทสยามเดนโซ่เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต รายได้ต่อเดือนเฉลี่ยแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ สำหรับบริษัทสยามเดนโซ่นั้น เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รับสมัครพนักงานพร้อมสัมภาษณ์ครับ คุณสมบัติเพศชายอายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบห้า ปี วุฒิการศึกษาม หก ขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ทหารหรือว่าเรียนดรครับ แล้วก็สามารถทำ โอ ที และเข้ากะได้นะครับ สำหรับรายได้และสวัสดิการ ค่าจ้างวันละ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อวัน ค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบห้า บาทต่อวัน อายุงานครบ หนึ่ง ปี และค่ากะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อวัน เบี้ยขยัน ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย และ แปดร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยันพิเศษอีก หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และยังมีค่าอาหาร หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน และค่าอาหาร โอ ที สิบห้า บาทต่อวัน ค่าเดินทาง สามสิบ บาทต่อวัน มีรถรับส่งพนักงาน และมีสวัสดิการตามกฎหมายแรงงาน มีประกันชีวิตกลุ่ม และมีสิทธิ์บรรจุเป็นพนักงานประจำตามเงื่อนไขของบริษัทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากสมัครงานก็สามารถไปสมัครงานได้ที่บริษัทสยามเดนโซ่ครับ ตั้งอยู่ที่ เจ็ดร้อยทับหกหนึ่งแปด หมู่ที่ สี่ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับ หรือว่าทางบริษัทยังมีสมัครงานออนไลน์ได้ครับ ที่เว็บไซต์ของบริษัทเดนโซ่ครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดนโซ่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และสุดท้ายรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการรับสมัครงานอีกนะครับ